สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเด็ดกันนะครับ เฮ้ย นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ เฮ้ยตรงนู้นนะตรงนู้นฮะเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะฮะ หลบก่อนนะครับอันตรายนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวดูดีๆนะครับตรงนู้นนะฮะ ดูแถวๆนู้นไว้ให้ดีนะครับ ดูนะฮะต้อง อย่ากระพริบตานะครับ ดีๆนะฮะ นี่นะฮะตรงนู้นนะฮะเห็นอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมแหวกให้ดู นี่นะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม คลิปเด็ด ต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> ต้นมะนาวเลยครับเด็ด นะเด็ดพอไหมฮะถ้าถ้ายังไม่เด็ดถ้าถ้ายังเด็ดไม่พอเนี่ย <laughs> คือถ้ายังเด็ดไม่พอเนี่ยก็นะฮะนี่เลยครับเยอะเลยนะครับเด็ด อืมนะฮะ อ่าเด็ดเยอะมากๆนะครับ โอเคครับผมเล่นอะไรไร้สาระโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ